สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวฟรีสไตล์นะคะวันนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองทุตลิงเกนที่ประเทศเยอรมันกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวในเมืองกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเมืองทุตลิงเกนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะจะสวยงามขนาดไหนนะคะตามมาเลยค่ะ Das uh, ist so, bin Da vorne ist ein Wehr. Und uh, aufgrund der europäischen Wasserrahmenrichtlinien muss das. Über einen weitere Meter abgesenkt haben. Also wir haben also dann irgendwo in zwei, in zwei drei Jahren ist das trocken dann. Da. Das sind die Vorteile von von Brüssel, oder? Okay. Warum warum ist denn das so? Die, also es können die kleinsten können da nicht durchwandern dann. Aber das große Problem ist ja das vier fünf Kilometer weiter in diese Richtung. Mhm. Da kommt die Donauversickerung und da hm. ist sowieso kein Wasser mehr drin im Sommer. Das gibt's es doch nicht. Doch, das stimmt. So. น,นี้ก็เป็นทางเดินไปในเมืองนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่สวยอีกเมืองหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเมืองที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะประชากรก็จะประมาณ35,000กว่าคนนี้นะคะก็จะอยู่ไม่ไกลาจากสตุดการเท่าไหร่นะคะจากุตลิงเงินไปสตุดการก็ประมาณ126กกิโลเมตรนะคะ ถนนที่สำหรับคนเดินนี่ก็กว้างมากเลยนะคะส่วนพื้นถนนนี้เขาก็จะปูไปด้วยหินนะคะ ถนนเขานี่ก็จะกว้างขวางมากเลยนะคะคุณผู้ชมเดินได้สบายมากไม่แออัดนะคะ ก็จะเป็นโบส์นะคะ คนก็เดินไม่เยอะเท่าไหรน่ะ วันนี้เราก็คงจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวได้ไม่ทั่วเมืองนะคะเพราะว่าเวลาไม่พอนะคะใกล้จะถึงเวลานัดแล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ